สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Mesara นะคะ วันนี้ก็จะมานำเสนอวิธีที่เราจะแปลงไฟล์รูปภาพหรือว่าวิดีโอต่างๆนะคะ ให้ได้ง่ายๆภายใน 2 คลิกนะคะ โอเคเนาะอันนี้ก็เดี๋ยวเราจะทำยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้ทุกคนเข้าไปที่เว็บไซต์ลิงก์ใต้คลิปนะคะ เราจะเจอตัวนี้เนาะ เสร็จแล้วก็ให้ทุกคนกดดาวน์โหลดได้เลย อันนี้จะเป็นโปรแกรมแปลงไฟล์นะคะ ซึ่งใช้งานง่ายมากๆทุกคนนะคะ เดี๋ยวรอการดาวน์โหลดสักครู่นะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้ก็ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยให้คลิกขึ้นมาเลยนะคะ พอคลิกเสร็จเรียบร้อยแล้วให้กด next นะคะ กด accept นะคะ แล้วก็กด next อีกทีนะคะ กด next ไปเรื่อยๆนะคะ กด install นะคะ กด yes นะคะ ทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ รอการทำงานของมันนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ กด yes นะคะ โอเค มันขึ้น finish แบบนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะทีนี้เรามาดูวิธีการกันบ้างนะคะ เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยไม่ต้องไปทำอะไร โอเคนะคะ เราก็เปิดไฟล์ขึ้นมาเนาะ เสร็จเรียบร้อยก็คลิกขวาแบบนี้นะคะ พอคลิกขวาเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ให้มาที่ไฟล์ converter นะคะ ตัวนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยก็สามารถที่จะแปลงเป็นไฟล์ต่างๆได้เลยนะคะ to JPG นะคะ to ไฟล์ต่างๆได้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองแปลงไฟล์ตัวนี้เป็น PNG นะคะ อันนี้มันเป็น JPG เนาะ กดคลิกขวานะคะ แล้วก็ converter เป็น PNG นะคะ เรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็กดปิดไปได้เลยนะคะ เราก็จะได้ไฟล์ PNG มาแล้วนะคะ ง่ายมากๆนะคะ เสร็จแล้วก็แปลงไฟล์ตัวนี้บ้างนะคะ จากไฟล์ MP4 นะคะ กดวิดีโอนะคะ ไปไฟล์ Converter เป็น เราอยากเป็นให้เป็นอะไรนะคะ MP3 นะคะ หรือว่า WAV นะคะ แปลงเป็นจาก MP3 เป็น WAV ก็ได้นะคะ กดไปเลย แค่นี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้ไฟล์เป็นWAV มาแล้วนะคะ แบบนี้เนาะ นี่นะคะ โอเคนะคะ ยังไงก็ลองนำไปใช้กันดูนะคะสำหรับใครที่อยากแปลงไฟล์แบบง่ายๆนะคะ ด่วนๆเนาะ วันนี้ก็นำมาฝากกันเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ